วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี พร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กปร.ไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งแงะอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในช่วงของฤดูฝน หนึ่งพัน ไร่ ในช่วงฤดูแล้งได้ หกร้อย ไร่ และยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับการทำอุปโภคบริโภคของราษฎร บ้านเวียงหมอกจำนวน สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือน จากนั้นองคมนตรีไปยังฐานปฏิบัติการบ้านเวียงแก้ว หมวดทหารม้าที่ สาม กองร้อยทหารม้าที่ สี่ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เพื่อเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคง ของฐานปฏิบัติการบ้านเวียงแก้ว กองร้อยทหารม้าที่ สี่ และฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหัวกว้าน กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองเจ็ด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดน เพื่อปกป้องประเทศชาติและประชาชนต่อไป โอกาสนี้ องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้กับกำลังพลทุกนายได้รับทราบ ล้วนต่างซาบซึ้งและปลื้มปีติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น